เคย
เอาแล้วเฉลยทำไมอ่ะพี่ไปถามสิพี่ก็ไม่
มา พี่คุยเอาเลยนะ
ยาวไป
ครับตอนนี้นะครับก็เป็นการเปิดธุรกิจหมูสะเต๊ะนะครับของ ผม
ไม่ใช่ภาพนิ่งหรอภาพนิ่ง
วิดีโอนะครับที่รายการตื่นมาคุยนี่ครับ
อ๋อรายการนี้เหรออ๋อครับผม
ทำไมครับ
ชอบดู
ดีนะครับ
เขาอุดหนุนหมูสะเต๊ะตลอด
ชิมหมูเต๊ะนี่แล้วพูดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับผม
เพราะว่าหุ้นมีคุณบอลแล้วก็คุณปิ๊ง
จริงไหมนี่กินได้เลยใช่ไหม
กินได้เลยครับ
ผม
น้ำจิ้มไหมแจ็คเอาน้ำจิ้ม
นี่ขนาดไม่ใส่น้ำจิ้มไม่ใส่น้ำจิ้มเป็นไงฮะเป็นไงอร่อย
ร้อน อร่อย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 
แต่พูดลองจิ้มนิดนึงครับลองจิ้ม ตักครับตักครับ
สวยตักสวย
เอามือก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเคพอ
เอาจริงใช่ไหม
ก็คือเราต้องดูเลยว่า
อร่อย
อันนี้อร่อยจริงหรือเปล่าพูดได้เลยครับผม
ครับ
เดินมาคุยครับ
ครับ
ทำไมแจ็คถึงคิดทำหมูเต๊ะแล้วมาชวนพวกนี้
อันนี้เดี๋ยวเขาพูดในรายการครับ
อ๋อ
อันนี้
รีบไปใช่ไหม
เป็นไง
อร่อยครับ
เอาทำไมไม้สองเริ่ม
อร่อยจริงจริงต้องลองครับ
ก็คือเราก็ทำกันเลยนะครับ
ดี
สามคนนะ
เคยเห็นตอนแรกๆไม้ใหญ่กับหมูอีก
เป็นไง
ตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้แบบหมูใหญ่เลย
คือผงกะหรี่เนี่ยผงกะหรี่คุณบอลจะเป็นคนหา
อ๋อ
เรื่องผงกะหรี่นี่ไปหาที่ไหน
ถนัด
รัชดา ไม่ใช่สระบุรี
เอาไปเรื่อยไปเรื่อย
พี่ปิ๊งอะพี่ปิ๊งพี่ปิ๊งนี่พี่ปิ๊งก็จะคอยดูเรื่องเกี่ยวกับการตลาดแล้วก็
ครับ
ก็ไอ้แจ็คไม่รู้อะไรก็จะมาถามฮะซึ่งผมก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันไปถามคนอื่นเขาอีกที
เดี๋ยวอ่ะคุณเปิ้ลมานิดนึงมาคุณเปิ้ลมา
คุณเปิ้ลหน่อย
มาแล้วครับมาแล้ว
อร่อย
คุณเปิ้ลนี่เป็นแบรนด์ของใครครับ
อันนี้เป็นแบรนด์ของคุณยายยังค่ะ
อ๋อนี่อาบน้ำไหมกินตัวหนัก
เดี๋ยว
ต้องผักเหม็น
จะถ่ายกันไหมวะเนี่ย
ถ่าย
กูอายกันเนี่ยฟันกูเน่าเนี่ย
โอเคก็นี่ก็คือขายหมูเต๊ะกันครับพี่ตันอร่อยใช่ไหม
อร่อยมากครับผม
โอเคครับอร่อย